สตาร์วันดีอ้นเพชร ผู้ที่นำโอกาสทางธุรกิจวันนี้คืออัพไอ้กราวรูบี้สตาร์สิรินาถรักนุกูลค่ะ จากที่ก่อนที่พี่ใหญ่เข้ามาอยู่บริษัท Perfect Life Network พี่ใหญ่มีปัญหาด้านสุขภาพมาก เป็นภูมิแพ้ ซึ่งเป็นเรื้อรังมากเลยนะคะ เป็นเวลามาประมาณเป็น10 ปี ซึ่งเป็นโรคที่ทรมานที่สุดเลยค่ะ ที่ได้เจอมา เดี๋ยวก็ไอ เดี๋ยวก็จาม รู้ไหมจามทีหนึ่งเป็นร้อย เกือบหายใจไม่ทัน ต้อง admit เข้าโรงพยาบาลอยู่ตลอด admit อยู่เป็นต้องมาพ่นอะไรต่างๆเนี่ยนะ คิดว่าชีวิตนี้คงจะหาความสุขยากมาก เพราะว่าเป็นโรคที่ทรมานที่สุดเลย ภูมิแพ้ พอได้มาเจอบริษัท แล้วได้มา กินเบต้ากลูแคนตัวนี้ค่ะ ซึ่งสุดยอดมากเมื่อพบกับตัวของพี่ยายเองนะคะ กินได้ไปประมาณ3กล่อง เป็นเวลา 45 วันก็นับจากนั้นมา อาการของพี่ยายก็เริ่มดีขึ้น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 ตลอดกาลเลยค่ะ ต่อจากนั้นพี่ยายบอกเออใช่มันตอบโจทย์จริงๆเลยค่ะทำให้พี่ยายมีความสุขมาก อยากต้องขอบคุณตัวผลิตภัณฑ์ของบริษัทที่ท่านประธานผลิตมาตรงนี้นะ ดีจริงๆเลยค่ะ ต่อจากนั้นพอหลังจาก 45 วันแล้ว พี่ยายก็กินอีก แต่เที่ยวนี้พี่ยายกินคู่กับ เซซามีน พอกินคู่เซซามีน กินเช้าเม็ด เซซามีนเม็ดเบต้าเม็ด ก่อนนอนก็เช่นกัน อย่างละเม็ด อย่างละเม็ด ทำให้ที่ตาของพี่ยายฝ้าฝ้ามัวมัว เพราะด้วยวัย 65 ซึ่งถือว่าวัยของพี่ยายถือว่ามันเยอะสำหรับคนช่วงนี้นะคะ แล้วก็ทำงานหนักทุกวัน ขับรถเอง ยกของขึ้นของอะไรเองหมดเลย สินค้าที่พี่ยายขายอยู่ประมาณนะ ถ้าพี่ยายจำไม่ผิดนะ ประมาณ1เป็นร้อยร้อยรายการ ซึ่งมีการเคลื่อนย้ายทุกวันแล้วก็ขายทุกวัน แต่พอพี่ยายกินเบต้ากลูแคนตัวนี้ตอบโจทย์มากเลย ตอบโจทย์ดีวันดีขึ้น ทีนี้การที่เป็นภูมิแพ้ของพี่ยายมันจะหายเป็นลำดับลำดับมาเลย ต่อจากนั้นพี่ยายก็เอาวันนี้ไปบอกต่อกับคนที่พี่ยายรู้จักคนคนหนึ่ง ซึ่งคนนี้นะ เขาเป็นจิตตกมากเลย เขามะเร็งเป็นมะเร็งเต้านม ซึ่งเป็นระยะ3 เขาเป็นสมาชิกของพี่ยายนี่แหละค่ะ เขาจิตตกมากเลย ตอนแรกปีแรกไอเดือนแรกๆเขาบอกว่าไม่เอาละกลัวเพราะว่าหมอไม่ให้กิน ตอนนั้นพี่ยายพาเขาไป ตลาดจันทร์ซึ่งเขาไปกันยกครอบครัวเลย เขาได้เบต้ากลูแคนถึง5 กล่อง เขาก็กินตอนแรกนะ กล่องแรกเขาก็กินกินหยุดหยุดสืบเนื่องจากเขาก็กลัวหมอว่าจะไม่ได้นี่โน่นนั่น วันนี้พี่ยายก็ย้ำอีกว่า พี่ต้องกินนะเชื่อพี่ยายเถอะหมอไอ้ตัวนี้นะพี่ยายนึกแล้วว่ามันต้องเป็นคุ้มกับเพราะว่ามันเกิดกับตัวพี่ยายเอง ว่ามันตอบโจทย์เดี๋ยวนี้แกก็กินกินทีนี้รู้ไหมตอนที่แกไปก็เรียกว่าอะไรนะ ไปฉายแสงอะแกเป็นลมทุกรอบ เป็นลมแล้วทีนี้จิตกระตุกแล้วทีนี้แกบอกว่าไม่เป็นไรเป็นไรเป็นกันแกก็กินอีกทีเนี้ยแกไปกินไปกล่องที่สองแกกินเหมือนลักษณะที่พี่ใหญ่บอกว่าให้กินเช้าตอนที่ไม่ต้องทำอะไรทีนะแล้วก็กินก่อนนอนครั้งหนึ่งก็กินกินทุกวันนี้เมื่อวานนะพี่ใหญ่ซาบซึ้งมากน้ำตา เล็ดเลยฮะถ้าพูดภาษาบ้านเรานะ แกมาบอกว่าพี่ยาย ตอนนี้หนูไม่มีอะไรแล้วนะไอตอนแรกพี่ใหญ่ก็ตกใจนึกว่าแกโดนมิจฉาชีพหลอกลวงแกไปปรากฏว่าแกมาบอกว่ามะเร็งเต้านมของแกนะตอนนี้ไม่อยู่แล้วไม่มีแล้วดีใจมาก